สวัสดีครับ น้อง Google กับแม่กิฟมารายงานตัวครับ แก้มแล้วทาครีมแล้วนะคะ ทายาแล้ว มันยังลอกอยู่ มันใกล้แห้งมันจะหายแล้ว แต่ว่าแก้มหนูแดงมากเลยครับ ก็ยังไม่ค่อยสบายตัวค่ะ กลับมาจากโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้คือไม่นอนเลยทั้งคืน เมื่อเช้าก็หลับไปแค่แป๊บเดียวค่ะ เป็นอย่างนี้แล้วคือ จะบอกยังไงดีอะ โรคที่น้องเป็นอยู่อะค่ะ มัน มันไม่สามารถรักษาหายได้แล้ว ตอนนี้คือรักษาที่ตัวน้องนะคะ ไม่ได้รักษาที่ตัวโรคแล้ว เพราะว่าตัวโรคมันรักษาไม่ได้ จะพูดให้ทุกคนเข้าใจยังไงดีว่า น้องอยู่แบบประคับประคองค่ะ ประคับประคองในที่นี้ก็คือเรารู้แล้วว่า มันสุดทางรักษาแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้น้องอยู่อย่างสุขสบายที่สุด ไม่เจ็บไม่ป่วย คือแบบ ให้เขามีบั้นปลายชีวิตที่แบบ เจ็บปวดน้อยที่สุดอะค่ะ กิฟไม่ กิฟไม่อยาก ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังมาก กิฟไม่ได้แช่งลูกหรือไม่ได้อะไรนะคะ แล้วกิฟก็ไม่ได้ทำใจได้ แต่กิฟจะบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าการเจ็บป่วยของน้องครั้งนี้ มันสามารถเกิดขึ้นอีกได้ในเร็วๆนี้ เพราะว่าร่างกายน้องไม่แข็งแรงแล้ว คือกิฟเลี้ยงลูกเองกิฟก็รู้แล้วค่ะว่า เขาไม่แข็งแรงอะ อืม นี่เขาก็ยังแบบไม่สบายตัวค่ะ คือเหมือน เราไม่รู้ว่า ในร่างกายเขาข้างในภายในอะค่ะ มันมีอะไรเจ็บปวดตรงไหนอะไรเงี้ย บางทีเขานอนร้องครวญครางเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่สบายตัวตรงไหนค่ะ แล้วเวลาที่เขาไม่นอนมากๆ เขาก็จะมีไข้ อันนี้คือเป็นปกติของเขาเลยแบบประจำเลยว่า ถ้าเขาไม่นอนสักพักหนึ่งเขาก็จะเป็นไข้ วนเวียนวนเวียนอยู่แบบเนี้ย อืม แต่ว่าน้องหายใจเองได้แล้วอะไรแล้วไม่ ไม่มีอะไรแล้ว คุณหมอก็เลยอยากให้น้องกลับบ้าน เขาเห็นกิฟเครียดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มัน มันเครียดเวลาเห็นลูกเจ็บป่วย กิฟจะแบบ ค่อนข้างเครียดมากค่ะ สงสารเขา ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรเยอะ ก็นี่ได้แต่ภาวนาค่ะว่า รอบนี้หายแล้วก็ ให้อีกนานกว่าจะป่วยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยาก ถ้าเราคิดแล้วเราเผื่อใจไว้เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ไม่ ไม่รู้สึกแย่ค่ะ คือกิฟต้องอยู่แบบมีสติแล้วก็เผื่อใจไว้ตลอดเวลา เผื่อว่า Google สามารถกลับไปโรงพยาบาลได้อีกทุกเมื่อ Google สามารถทรุดได้อีกทุกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาเป็นบ่อยแล้ว เขาสู้ สู้มาเยอะแล้ว สู้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาออกมา จากท้องแม่จนถึงตอนนี้ก็ สี่ขวบ สามเดือนแล้วค่ะ น้องสู้ตลอด เป็นอย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วค่ะ ที่ว่าทรุด ที่ว่าแย่แล้วน้องก็แบบ คือเราไม่ เราบอกไม่ได้ว่าเขาจะโชคดีตลอดไปไหม เขาจะโชคดีทุกครั้งไหม เราต้องเผื่อใจไว้ว่าถ้าครั้งไหนเขาไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิฟก็เลยอยากบอก เอฟ ซี น้องนะคะ กลัวว่าจะเสียใจอะไรเงี้ยค่ะ